Mark Gurman เผย Apple นะครับวางจำหน่าย iPhone SE สี่ เร็วที่สุดสัปดาห์หน้า มาพร้อม ห้า จุดเปลี่ยนสำคัญครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือถอดแบบดีไซน์จาก iPhone สิบสี่ หมายความว่า iPhone SE สี่ เนี่ยจะมีหน้าจอแบบรอยบากเช่นเดียวกับ iPhone สิบสี่ รวมถึงพื้นที่หน้าจอนะครับขนาดประมาณ หกจุดหนึ่ง นิ้ว พร้อมตัดขอบจอด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างออก ส่วนด้านหลังเนี่ยยังคงใช้กล้องตัวเดียว แล้วก็มีไฟแฟลช แอล อี ดี อยู่ครับ อย่างที่สองเลยคือรองรับ Face ไอ ดี สามารถสแกนใบหน้าได้ และอย่างที่สามนะครับก็คือ Apple Intelligence ก็มานะครับรองรับ เอ ไอ และอย่างที่สี่ ตัวนี้ได้ชิปเซตเป็น Apple เอ สิบแปด เหมือนรุ่นใหญ่เลย แน่นอนว่าอย่างที่ห้า ก็คือเป็นพอร์ต ยู เอส บี-C แล้วนะครับ ไม่ใช่ Lightning แล้ว และนอกจากนี้นะครับยังมีรายงานอ้างว่า iPhone SE สี่ เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล โมดูลใหม่นะ และมีรายงานเพิ่มเติมมานะครับก็คือเรื่องราคาเนี่ยแหละอาจจะแพงขึ้นมา แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่สามารถแข่งขันกับรุ่นระดับเริ่มต้นได้ครับและก็มีการคาดการณ์นะครับว่า Apple เนี่ยจะได้ยอดขายสมาร์ทโฟนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะตลาดจีน อินเดีย และตลาดเกิดใหม่นั่นเองครับ